โอเคค่ะสวัสดีค่ะแล้วเพื่อนๆไปไหนหมดคะเนี่ยไม่เห็นนะ มาหลายคนเนี่ยมากันสามคนปกติวันนี้มากันกี่คนคะ
เยอะสุดก็ประมาณสี่คนค่ะ
แล้วคนหายไปไหนอีกคนนึง
ณัฐวุฒิไม่รู้ไปไหน
ไม่รู้
ใครคะลูกคนที่สี่
ณัฐวุฒิค่ะ
อืมณัฐวุฒินะคะลูก โอเคจ้าลูกงั้นเดี๋ยวเด็กๆรอเพื่อนเรารอนานแล้วเนาะมันจะเด็กๆหยิบแบบฝึกหัดของตนเองมาเลยลูกเดี๋ยววันนี้เราจะเป็นการทดสอบ
เพื่อนฝูงเราไม่แทบไม่มาเลยเดี๋ยวนะเพื่อนฝูงเราไม่มา
ทดสอบเก็บคะแนนท้ายหน่วยนะคะเราจะมาเก็บคะแนนท้ายหน่วย เรื่องการวางแผนค่าใช้จ่ายกันนะลูกนะเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเราเรียนเรื่องของการลงรายรับรายจ่ายแล้วใช่ไหมคะลูกอ่า
ใช่ครับ
เดี๋ยววันนี้นะคะเรามา เก็บคะแนนท้ายหน่วยกันนะคะเด็กๆเปิดหน้าหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าและหนึ่งร้อยแปดสิบจ้ะลูก อ่า มีสิบข้อเหมือนเดิม
แล้ว
สิบข้อเหมือนเดิมนะคะ
หน้า หน้าที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าถึงถึงหน้าหนึ่งร้อยแปดสิบใช่ไหมครับครู
หนึ่งร้อยแปดสิบใช่ค่ะลูกมีสิบข้อเดี๋ยวคุณเนี่ยจะให้เวลาเด็กๆทำแบบฝึกหัดไปพร้อมๆกันจ้า
ครูครับ ทำแค่ข้อ
ทำแค่ข้อข้อเป็นกากบาทลูกทำแค่แบบฝึกหัดเลือกคำตอบที่เป็นกากบาทนะคะ อ่ามีแค่สิบข้อค่ะลูกตัวนี้จะเป็นเก็บคะแนนท้ายหน่วยนะคะ
โอเคครับเก็บคะแนนไทย
โอเค ใช่แล้วจ้ะลูกจะเป็นเก็บคะแนนท้ายหน่วยลูก แล้วคนเก่งพร้อมแล้วคนเก่งทำได้เลยนะคะ
เลยนะครับ ครับเดี๋ยวเดี๋ยวขอไอไอขอเอา iPad ออกนิดนึงก่อน
ได้ลูกได้
มัน
เดี๋ยวทำแล้วเดี๋ยวคุณครูเฉลยไปพร้อมๆกันเลยลูก อันนี้เราจะเป็นการทดสอบเก็บคะแนน
เสร็จแล้วครับ
โอเคจ้า
เสร็จแล้วครับ
โอเค น้องน้องมิกน้องเหลือน้องเหลือใครเสร็จบ้างคะลูก ตอนนี้น้องมิกเสร็จแล้ว น้องธนกิจเสร็จแล้ว เหลือน้องนานน้องนานเหลือกี่ข้อคะ
ยังไม่เสร็จค่ะ
อะไรนะคะ
เออ เหลืออีกแปดข้อค่ะ
อีกกี่ข้อนะคะ
ห้าข้อห้าข้อค่ะ
อ๋อ ห้าข้อ ธนกิจเสร็จแล้วเหรอคะ อ่าโอเค งั้นเดี๋ยวรอน้องนันก่อนนะลูก เด็กๆคนอื่นทบทวนคำตอบนะคะ เด็กๆทบทวนคำตอบก่อนนะลูกนะ
ครับเดี๋ยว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 หนูขอเลือกคำตอบดีๆก่อนเผื่อจะเสร็จ
อ่าจ้ะ
คุณแน่ใจหนูแน่ใจที่หนูเลือกคำตอบของตัวเองแล้ว
ตรวจสอบคำตอบก่อนนะลูกนะ เดี๋ยวคุณครูเฉลยให้นะคะ
ตรวจสอบนะครับ
น้องนันใกล้เสร็จยังคะลูก
ใกล้เสร็จแล้วค่ะ เมื่อกี้มีคนโทรมาค่ะ
โอเคค่ะ อ่ะ เดี๋ยวคุณหนึ่งเตรียมตัวเฉลยแล้วนะ
อีกสองข้อค่ะหนูงงข้อเก้ามากเลยเพราะว่ามันมีข้อที่ถูกต้องหลายอันเลย
มาเอามองที่นักเรียนสิลูก เด็กๆคิดว่าถ้าเป็นเด็กๆเป็นนักเรียนนะคะ เด็กๆถ้าเป็นตัวเหมาะสมกับนักเรียนลูก คำว่าเหมาะสมกับนักเรียนนะคะ อันไหนที่เหมาะสมกับหนูลูก เราเป็นนักเรียนอยู่เราเราสามารถทำได้แค่ไหนคะ ถ้าเป็นนักเรียนลูก ไม่รู้ อ่ะ อ่ะเลือกมาหนึ่งข้อ ลองลองคิดลองคิดแล้วเลือกมาหนึ่งข้อค่ะ ว่าคำตอบที่หนูเลือกจะถูกต้องไหม
สะดุดครับ
ค่ะ อ่ะ เตรียมเฉลยนะจ๊ะ
อีกข้อเดียวค่ะอีกข้อเดียว
<laughs> โอเคค่ะ ข้อสิบ น้องนันตอบอ่านแป๊บเดียวน้องนันรู้เลยลูกได้คำตอบแล้วเลยคำตอบการทำแบบฝึกหัดถ้าหนูเข้าเรียนทุกวันนะ ทุกชั่วโมงนะคะ ลูกเราฟังคุณครูอธิบายนะคะ เด็กๆอ่านคำถามแป๊บเดียวลูกแล้วที่เราได้เรียนรู้กันไปเด็กๆสามารถตอบคำถามได้เลยนะคะ
เสร็จแล้วค่ะ
โอเค เฉลยนะจ๊ะ อ่ะ เราจะเฉลยไปพร้อมๆกันนะ แล้วเด็กๆดูคำตอบนะคะ รู้ว่าคำตอบที่ถูกต้องคือข้อไหนนะคะ
ครูทำเหมือนเดิมที่เราเคยทำใช่ไหมครับครู
ใช่ค่ะ ข้อไหนถูกก็ทำเครื่องหมายถูกเลยลูก ข้อไหนผิดก็ กากบาทผิด แล้วก็ให้คำตอบที่ถูกต้องไว้ด้วยนะจ๊ะ
เดียวซื่อ ถูกเลย แรกก็ถูก
อ่ะข้อแรก อ้าว การใช้จ่ายในข้อใดจะทำให้มีเงินเหลือเก็บคำตอบคือ
ใช้จ่ายเงิน
ไอ้จ่าย
น้อยกว่า รายได้เอ้ยรายรับ
รายรับ อ่า ได้มาแล้วเราต้องใช้ให้น้อยกว่ารายรับที่ได้ถึงจะมีค่าใช้จ่ายเหลือเก็บนะคะ ลูกข้อต่อไปนะคะ ข้อสองนะคะ ข้อสอง
ด้วย
ข้อใดคือประโยชน์ของการทำบัญชีรายรับรายจ่ายลูก ข้อ
ข้อ
หนึ่งอ่าทำให้เราทราบรายจ่ายของตนเองในแต่ละวันนะลูกเนาะ
หนึ่งครับ ครูได้ครูถูกอีกแล้ว
ว่าใช้ไปกี่บาท จ่ายไปกี่บาท แล้วเหลือเก็บกี่บาทนะคะ ข้อต่อไปลูกข้อ
ตอนตอนนี้ได้สองคะแนนแล้วเย่
ข้อสาม ข้อใดไม่ใช่ข้อมูลที่อยู่ในบัญชีรายรับรายจ่าย ข้อมูลไหนที่ไม่ได้อยู่ในตาราง วันเดือนปีอยู่ไหม
ไม่เอา
วันเดือนปี
ไม่เอา
วันเดือนปี อยู่ในตารางเขียนรายรับรายจ่ายไหม
อยู่ครับ
อยู่ จะได้ทราบว่าเรา ได้เงินมาวันไหนใช้ไปวันไหน ยอดเงินคงเหลือ มีในบัญชีรายรับรายจ่ายไหม
เรียบร้อยเดี๋ยวผิด
มีไหมคะ
ข้อหนึ่ง
มีไหม
มีอะไรนะครู
มี เงินคงเหลือลูกในตาราง
มี
มี
มีครับ
รายการใช้จ่ายมีไหม อ่ะ เพราะฉะนั้นคำตอบคือข้อ สี่นะคะ เหตุผลในการใช้จ่ายเราไม่มีในตารางบัญชีรายรับรายจ่ายนะลูก ต่อไป
เรียบร้อยผิดไปข้อหนึ่งแต่ก็ยังดีกว่าผิดสองข้อ
ข้อสี่ ข้อสี่ค่ะ ข้อสี่ อ่ะ นักเรียนดูนะคะ ถ้าต้องการทราบว่าในแต่ละวันมีเงินเก็บเท่าไหร่ เด็กๆควรทำอย่างไรถึงจะเหมาะสม
ผิดอีกแล้ว
คำตอบคือ
ถูก ข้อสอง
ข้อสอง อ่า นะคะ ข้อไหนถูกเด็กๆ ทำเครื่องหมายถูกนะ ข้อต่อไปค่ะ
ผิดแล้วสองข้อ
อะไรนะคะ ข้อต่อไปข้อห้าลูก ถ้าได้รับเงินวันละยี่สิบบาท เด็กๆควรปฏิบัติตามข้อใด
ข้อสี่ครับ
อ่า ถูกต้องค่ะ ใช้ที่จำเป็นและที่เหลือคือเก็บใส่ออมสินนะคะ อ้าว ข้อต่อไปลูก ข้อใดเป็นการนำเงินที่เหลือมาใช้อย่างเหมาะสม เอาให้เพื่อนยืม เหมาะสมไหม
ไม่ไม่ไม่
ไม่ นำไปซื้อสิ่งของที่ตัวเองต้องการน่ะ แต่ไม่จำเป็นน่ะ ฉันอยากได้เอาไปซื้อ เหมาะสมไหมลูก ไม่ นะคะ ข้อที่ถูกต้องก็คือนำไปซื้อสิ่งของที่จำเป็นข้อสองนะลูกนะ อ่า ข้อต่อไป ข้อเจ็ด นิสัยใดทำให้เรามีเงินเหลือเก็บลูก คำตอบง่ายๆเลยคือข้อ ข้อหนึ่งถูกต้องค่ะ ข้อต่อไปลูก การนำเงินไปใช้จ่ายในข้อใดเหมาะสมสำหรับนักเรียน ซื้อหนังสือการ์ตูน ซื้อกระเป๋า ซื้อเสื้อผ้า ซื้อ
แน่นอน
อุปกรณ์กีฬา ถูกต้องลูก
บ้านกีฬาไหมครับครู
อ่า ข้อเก้า เห็นไหม ไปขายของในเวลากลางคืนเหมาะกับเด็กๆไหม
ไม่
ไม่
ผมก็ไม่ได้
ส่ง
ด้วย
<laughs>
ดูด้วย
อ่า ส่งหนังสือพิมพ์ตามบ้าน ไปได้หรือยัง ไม่ ทำอาหารตามสั่งขาย ยัง เพราะฉะนั้นเราสามารถปลูกผัก สวนครัวที่บ้านเราได้แต่แล้วเอาไปขายอาจจะไปขายกับพ่อกับแม่ก็ได้ คำตอบให้ถูกต้องคือข้อสาม
ครูครู
อ่า
ครูแต่หนูว่าลูกขายอะครู
ข้อสิบ การทำงานหารายได้ช่วงปิดเทอมมีประโยชน์ยังไง อ่า คำตอบได้แล้วรวมคะแนนแล้วแจ้งครูหนึ่งเลยลูก เท่าไหร่คะ
เอาดูสิบคะแนนค่ะ
น้องมนัส
สิบคะแนนครับ
อ่า เดี๋ยวสักครู่นะคะ
แปดครับแปด
น้องมนัสนันสิบคะแนนนะลูกนะ น้อง น้องชนะพล
คะแนนครับ
น้องน้องมิกเท่าไหร่คะ
คะแนนครับ
สิบคะแนน ธนกิจครับ ธนกิจคะ
แปดครับ
ธนกิจได้แปดคะแนนนะลูกนะ อ่า เก่งมากเลยค่ะลูก อ่ะ คนวันนี้การบ้านเราไม่มีเหมือนเดิมนะคะ เด็กๆทำกิจกรรมในชั่วโมงเรียบร้อยแล้วนะลูกนะ เพราะฉะนั้นเด็กๆใครที่เข้าเรียนในชั่วโมงก็ทำเรียบร้อยแล้ว ส่วนใครที่มาติดตามคลิปย้อนหลังนะลูกนะ ให้เด็กๆทำแบบฝึกหัดท้ายหน่วยนะคะ หน้า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า ถึงหน้า หนึ่งร้อยแปดสิบ นะคะ แล้วคุณครูจะเก็บเป็นคะแนนให้กับเด็กๆนะคะลูก อ่ะ ส่วนในห้องเรียนถ่ายรูปเหมือนเดิม ส่งงานเข้าในวิชาสังคมนะคะ โอเค อ่า
ครับ
โอเคจ้าลูก งั้นสำหรับชั่วโมงนี้เราเป็นการเก็บคะแนนท้ายหน่วยนะคะ เดี๋ยวสัปดาห์หน้าเราขึ้นหน่วยใหม่แล้วนะ โอเคไหมคะ
จับที่กดแบบสองครับ
โอเคจ้า โอเคลูกวันนี้ก่อนจากกัน เด็กๆมากล่าวคำว่า
พอพอ
ค่ะ โอเคจ้าลูก เด็กๆอย่าลืมส่งงานที่ทำเสร็จนะคะ
หนูก็หนูกำลังถ่ายอยู่ครับ
ค่ะ
ถ่ายเสร็จแล้วหน้าหนึ่งอีกด้านหนึ่ง